รองประธานฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายเฉลิมพลทันจิตรองประธานฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณโรงแรมคลาสสิกคามิโอตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดระยองก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งการจัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้ก็ประกอบด้วยการบรรยายเสริมสร้างความรู้ทางวิชาการการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกับการใช้แอปพลิเคชันระบบสารสนเทศเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสู่โรงเรียนและชุมชนโดยมีกลุ่มเป้าหมายในการอบรมได้แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและผู้แทนชุมชนในพื้นที่รวมประมาณ150 คน โดยในปี 2566 จังหวัดระยองได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้วรวม 1,596 ตัวและจากข้อมูลประชากรสุนัขและแมวรวมทั้งสิ้น 214,895 ตัวมีการจัดฝึกอบรมอาสาสมัครการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวเพื่อสร้างเครือข่ายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว 1,157 รายครอบคลุมในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดระยองนอกจากนี้ยังมีการจัดสถานที่พักพิงสัตว์เทศบาลนครระยองสามารถรองรับสุนัขได้ถึง 300 ตัวนับเป็นความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการซึ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรครวมถึงการบริหารจัดการแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้ประเทศไทยปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืนตามพระปณิธาน